สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่สามแล้วนะครับที่ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการปลูกผมนะครับโดยคลิปแรกนะครับเป็นคลิปก่อนการปลูกผมนะครับมาเปิดศีรษะให้ดูกันนะครับเหตุผลทำไมผมถึงต้องปลูกผมนะครับมีปัญหาศีรษะล้านประมาณไหนนะครับส่วนตัวคลิปที่สองก็เป็นคลิปที่อัปเดตหลังจากปลูกผมเสร็จเป็นเวลาหนึ่งวันนะครับส่วนคลิปที่สามจริงๆแล้วผมจะทำตั้งแต่ช่วงหนึ่งสัปดาห์หลังจากปลูกผมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนใจไม่ทำดีกว่านะครับมาทำในช่วงของตัวสัปดาห์ที่สองแทนเพราะว่าในช่วงของตัวสัปดาห์แรกนะครับในส่วนของตัวแผลเนี่ยมันเริ่มตกสะเก็ดนะครับพอเริ่มตกสะเก็ดเนี่ยแล้วมันก็จะเริ่มลอกเริ่มหลุดร่วงนะครับดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เดี๋ยวใครจะเห็นแล้วจะทานข้าวไม่ลงนะครับสำหรับใครนึกภาพไม่ออกนะครับช่วงแผลตกสะเก็ดเป็นอย่างไรนะครับมันเป็นประมาณที่เรารถล้มหรือว่ามาเป็นแผลที่แขนที่ขานะครับมันเริ่มตกสะเก็ดนะครับแล้วมันเริ่มลอกออกมาประมาณนั้นเลยนะครับมันก็จะดูไม่น่าสนใจเท่าไหร่ดูจะน่ากลัวเกินไปนะครับผมก็เลยรอให้แผลที่ตกสะเก็ดเนี่ยมันลอกหรือว่ามันหลุดออกไปหมดก่อนนะครับเลยมาทำคลิปให้เพื่อนทราบในช่วงสัปดาห์ที่สองกันนะครับเดี๋ยวผมบอกงี้ก่อนนะครับในช่วงของตัวการดูแลรักษาช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกทำอย่างไรบ้างนะครับคุณหมอแนะนำว่าในช่วงของตัวสัปดาห์แรกนะครับอย่าเพิ่งสระผมนะครับหลังผ่านไปหนึ่งสัปดาห์หรือว่าเจ็ดวันเนี่ยเริ่มสระผมได้แต่จริงๆแล้วถ้าใครคันไม่ไหวจริงๆช่วงวันที่สามเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ฟองน้ำนะครับแล้วก็ตัวชุบในส่วนของตัวแชมพูหรือว่าในส่วนของตัวยาสระผมนะครับแล้วก็ปอบีบแล้วให้มันไหลผ่านได้นะครับแล้วก็ล้างออกนะครับแต่ว่าอย่าให้ไปสัมผัสที่บริเวณแผลที่ปลูกเพราะว่าตัวเส้นผมที่ปลูกไปเนี่ยมันอาจจะยังไม่แข็งแรงแล้วก็หลุดร่วงออกมาได้นะครับรอให้ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ก่อนนะครับค่อยสระผมนะฮะผมก็เลยทนนะครับรอให้ครบหนึ่งสัปดาห์นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าไม่แน่ใจว่าเพื่อนสมาชิกทุกคนจะมีปัญหาเหมือนผมหรือเปล่าช่วงสองวันแรกนะครับวันที่สองวันที่สามเนี่ยก็คือผมจะมีปัญหามากเลยนะครับมันจะคันบริเวณแผลที่ปลูกยิบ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 เลยนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยมันเป็นแผลอยู่เราไม่สามารถเกาได้นะครับวิธีการแก้ปัญหาผมก็จะเกาบริเวณที่มันมันมันไม่ได้ถึงครับมันใกล้ๆเคียงครับเพื่อที่ให้หนังศีรษะมันขยับหรือว่ามันสั่นสะเทือนไปบริเวณที่คันแล้วก็อาจจะบรรเทาได้ประมาณหนึ่งนะครับก็ช่วยอย่างนี้ไปก่อนนะครับแต่หลังจากผ่านไปสามวันวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ยมันก็ไม่มีอาการคันแล้วนะครับแต่ว่าแผลมันจะเริ่มตกสะเก็ดมากขึ้นนะครับพอผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ตัวสะเก็ดที่มันเริ่มเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเริ่มหลุดร่วงออกมานะครับยิ่งเราเริ่มสระผมได้หลังจากหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปเนี่ยตัวสะเก็ดมันก็เริ่มลอกมามากขึ้นนะครับช่วงสระผมเขาบอกว่าสัปดาห์แรกให้ใช้ยาสระผมที่เป็นอ่อนๆหรือว่ายาสระผมเด็กนะครับผมก็เลยซื้อตัวแชมพูของเด็กมาใช้นะครับเพื่อที่จะมันมีกรดมีเบสอ่อนๆนะครับเพื่อจะไม่เป็นโตเป็นอันตรายหรือว่ามันไม่ไปทำอันตรายต่อผมที่เราปลูกนั่นเองนะครับแต่ว่าช่วงวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามวันนี้ครับตัวสะเก็ดเนี่ยมันหลุดค่อนข้างที่จะเยอะเลยแล้วมันไม่ได้หลุดอย่างมาอย่างเดียวนะครับมันจะมาพร้อมกับเส้นผมที่เราปลูกด้วยจนผมตกใจเลยว่าเอ๊ะทำไมผมมันร่วงเยอะจังมันไม่ได้ผลหรือเปล่าผมก็เลยสอบถามไปทางคลินิกนะครับคลินิกก็บอกว่า หลังจาก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่เราปลูกเนี่ยตัวผมมันจะร่วงมาเป็นเรื่องปกตินะครับมันจะติดกับสะเก็ดแผลก็ตามหรือมันจะร่วงของมันเองก็ตามแต่ว่ารากผมมันจะไม่ได้หลุดร่วงออกมาด้วยผมก็เลยมาสังเกตรากผมอ้อจริงๆครับตัวรากผมเนี่ยมันไม่หลุดมาด้วยมันจะมาพร้อมแต่มันจะมาเฉพาะก้านผมอย่างเดียวนะครับผมก็เลยสบายใจได้ระดับหนึ่งนะครับช่วงสามวันที่บอกไปสิบ สิบเอ็ด สิบสองเยอะมากเลยนะครับผมเนี่ยมันจะมาพร้อมกับสะเก็ดเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นหลังจากที่สะเก็ดเนี่ย มันลอกออกไปประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็จะมีบางส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับที่ยังมีอยู่ที่ให้เห็นอยู่นะครับอันนี้ก็คือประมาณสองสัปดาห์นะครับที่หลังจากที่เราปลูกผมนะครับมันเป็นประมาณนี้เลยจะเห็นว่าศีรษะที่ปลูกไปเนี่ยผมมันก็จะมีลายๆบางๆอยู่นะครับเพราะว่าบางส่วนมันไม่ได้หลุดร่วงไปกับสะเก็ดแผลมันก็ยังติดอยู่นั่นเองนะครับแต่เขาบอกว่าผมที่ปลูกที่เป็นลายๆแบบนี้ครับที่ที่เราปลูกขึ้นมามันจะหลุดร่วงจนหมดนั่นเองนะครับแล้วก็ผมใหม่เนี่ยมันจะแทงขึ้นมาแทนที่นั่นเองนะครับใช้เวลาประมาณเดือนที่เขาบอกว่าประมาณเดือนที่หกเนี่ยผมมันจะเริ่มขึ้นมาเยอะแล้วก็เป็นธรรมชาติดูสวยงามเป็นธรรมชาตินั่นเองนะครับช่วงประมาณเดือนที่หกจะเห็นผลได้ดีที่สุดนะครับช่วงประมาณ หนึ่งถึงห้า เดือนแรกนะครับมันก็จะเริ่มที่จะผลัดผมแล้วก็ตัวผมใหม่ขึ้นมานั่นเองนะครับตามที่เขาแนะนำมาหรือเขาบอกมานั่นเองนะครับแต่บางคนเนี่ยเดือนที่สามเดือนที่สี่ก็เห็นผลแล้วนะครับก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับแต่บางคนเนี่ยเดือนที่ห้าเดือนที่หกเริ่มขึ้นเยอะขึ้นนะครับมันก็แล้วแต่ละบุคคลนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีปัญหาไม่เหมือนกันนะครับศีรษะแต่ละคนไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับอ่ะโอเคอันนี้ผมให้ดูแผลแล้วก็ตัวบริเวณที่มันลอกไปแล้วนะครับเป็นประมาณนี้นะครับลายผมก็อยู่ประมาณนี้ที่ปลูกไปนะครับคราวนี้มาดูแผลที่ด้านหลังบ้างที่เขาเจาะกราฟไปปลูกที่บริเวณหน้าผากหรือว่าด้านหน้าของผมนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างให้ดูแผลด้านหลังนะครับอ่ะ อ่ะอันนี้เป็นแผลด้านหลังของผมนะครับจริงๆผมค่อนข้างที่จะหายตั้งแต่ช่วงสัปดาห์แรกแล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมมันก็จะเริ่มขึ้นมาหนาขึ้นแต่ว่าจะเห็นได้ว่ามันก็จะมีชั้นผมตรงด้านบนที่เขาไม่ได้ออกไปมันจะหนากว่านะครับด้านล่างมันก็จะบางกว่านะครับบางคนถ้าเอากราฟออกไปเยอะมากๆเนี่ยมันก็จะดูแบบว่าบางจนเห็นได้ชัดเลยแต่ของผมก็เป็นประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมลองถ่ายรูปมาดูเนี่ยถ้าผมมันยาวขึ้นมาอีกนิดนึงหรือว่าตัดผมเนี่ยไม่น่าจะติดปัญหาอะไรแต่บางคนที่ผมบางอยู่แล้วเมื่อเอากราฟข้างหลังออกไปเนี่ยมันก็จะบางมากขึ้นจะตัดผมสั้นไม่ได้เลยนะครับมันก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่ามันก็จะเป็นแหว่งแหว่งแหว่งไปบางส่วนนะครับแต่ของผมน่าจะไม่ติดปัญหาอะไรนะเท่าที่ผมมองจากการถ่ายรูปมาดูนะครับก็น่าจะปกติทั่วไปแค่มันบางเล็กน้อยเท่านั้นเองเพราะว่ามันจะเอากราฟผมด้านหลังมาปลูกด้านหน้านั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของตัวการอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับในช่วงของตัวสองสัปดาห์แรกหลังจากการปลูกผมนะครับเผื่อใครที่สนใจแล้วก็ติดตามอยู่จะได้รับทราบข้อมูลเป็นระยะระยะนั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากนี้หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนหรือว่า ดูแล้วมันเหมาะสมแล้วมันน่าสนใจผมจะทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบกันจนครบหนึ่งปีเต็มเลยนะครับสำหรับในส่วนตัวช่องของผมนะครับจะมีในส่วนของตัวรีวิวสมาร์ทโฟน gadget ต่างๆด้วยนะครับไม่ได้มีแค่การปลูกผมอย่างเดียวเผื่อใครที่เข้ามาดูนะครับก็ไปดูในส่วนตัว playlist อื่นๆที่ผมทำไว้ได้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ